สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมาถ่ายคลิปสั้นๆเนาะวันนี้เราก็จะมา พามาดูต้นพริกนะคะ ต้นพริกวันก่อนเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะเพราะเราคิดว่าเขาจะตายไปเลยแต่พอฝนตกมาเขากลับ เขากลับชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ อันนี้พริกเรา พามาดูพริกสวยๆนะคะดู ต้นนี้ยังไม่ได้กินสักรอบเลยนะเอาไว้ข้างนอกให้เขาเกิดเอง อยู่เองดูเขาท่าทางเขาจะดกนะใบเขาก็จะเหลืองๆเพราะว่าเขาไม่มีปุ๋ย แต่ต้นพวกนู้นที่เราใส่ปุ๋ยและใส่กรีนเฮาส์ไว้จะใบจะเขียวๆนะคะ อันนี้เก็บไป รอบสองยังสวยเห็นเขาสวยเลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ประมาณนี้ สวยวันนี้แดดดี วันนี้แดดดีสู้แดดสิ ฝั่งนี้สู้แดดนะคะ นี่สู้แดดหันไปฝั่งนู้น เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะถ่าย สู้มากเลยลูกๆของแม่ นี่ ยังเหลือ คอยดูนะคะเดือน เดือน ธันวาคริสต์มาสเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ มาอัปเดตทีนึงว่าเขาจะเป็นยังไง สำหรับคนที่หัดปลูกพริกนะคะ เดือนนี้ก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ เริ่มหนาวลงทุกวันทุกวันแทนที่เขาจะตายเขายังสวยอยู่อย่างที่เราเคยเคยบอกคลิปก่อนๆนะคะ พริกพริกพันธุ์นี้ของ Bucket Fire นะคะเขาจะตายตรงหลังคริสต์มาสพอเข้าคริสต์มาสเนี่ยเขาจะเริ่มไม่รอดแล้วนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเหลือประมาณอีกเดือนกว่าๆเนาะพฤศจิแล้วก็ธันวาก็เหลือประมาณเดือนเหลือกับเดือนครึ่งน่ะ อันนี้ก็คงจะแก่ทันนะคะ ก็คงจะแดงทันเนาะพริกเราพริกอ่อนเรา เหลือตั้งหลายกระถางนะ มาดูพริกสวยๆกันนะคะ พริกชูชีวิต หนาวเข้ามาและพริกเรายังสวยนะคะวันนี้สู้แดดมากเลยทั้งสู้แดดทั้งทั้งสู้ทั้งสู้ชีวิตเลยพริกเรา สวยๆนะคะพริกที่เก็บไปแล้วอันนี้เป็นรอบที่อันจะเป็นรอบที่สามนะคะถ้าเก็บพอรอบสองเก็บไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เขายังสู้ชีวิตกลับยังสวยนะคะ ทั้งทั้งที่เข้าหน้าหนาวแล้ว เหลือตั้งหลายกระถางนะ จริงๆเขามีเยอะนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเนาะ ว่ามันได้เก็บรวมกันไว้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะคะที่เราเด็ดออกว่าเขาเป็นยังไงตอนแรกกะจะไม่ถ่ายพอเห็นเขาสวย ก็มาแนะนำเพื่อนต่อนะคะเดี๋ยวไปดูที่เราเก็บเสร็จเนาะข้างนอกข้างนอกกรีนเฮาส์นะคะ พริกที่เราเด็ดออกนะคะ เนี่ยรอยเด็ดวันก่อน เด็ดออกเอาออกมาจากที่เราแขวนนะคะ ยังไม่ดึงเชือกออกเลย เรากะว่าจะปล่อยเขาทิ้งเนาะ ถ้าเขาสู้ชีวิตอีกหนึ่งเดือนเราก็จะเอาเข้าใน greenhouse แต่มันไม่มีที่วางใน greenhouse เนี่ยอย่างเงี้ยเสียดายเขานะคะเขายังสู้ชีวิตอยู่เลย อีกตั้งเดือนกว่าเนาะพวกนี้ก็อาจได้กินเดี๋ยวดู ดูว่าเขาฟื้นขึ้นมาถ้ายังสู้ต่อไปจะเอาไปไว้ รอเนาะรอให้เขา ไปเอง อย่างเนี้ยเขาไปเองนะคะ ใบเฉาๆ เขาก็เริ่มไปบ้างแล้ว บางตัวก็ไม่ไปนะคะ อย่างเนี้ย นี่ก็สู้มากเลยตัวนี้ สู้ชีวิตกับ หนาวมากนะคะ เริ่มหนาวละพริกพริกนี่อยู่แค่สิบห้าองศาลงไปก็ไม่ค่อยจะรอดแล้วนะคะ ตอนคืนนี้จะสิบเขาก็จะไม่รอดละ บางต้นก็ตายแล้วนะคะ เนี่ย ต้นนี้ตายไปแล้ว อันนี้รุ่นแรกได้ได้เก็บแค่รอบเดียวเนาะ พอเก็บแล้วรอบเดียวแล้วไปเจอเราใส่ปุ๋ย ปกติเราไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเราใส่ครั้งเดียวปล่อยทิ้งเลย ทีนี้เราเราเก็บรอบนึงเสร็จเราอยากให้เขาสวยเราเลยใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกนิดนึง ไม่รอดเลยนะคะ สงสัยไม่รู้เป็นอะไร เค็มจัดหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะคะ ไปเลย รอบแรกอย่างพวกนี้ที่เหลือเนี่ยได้เก็บอยู่สองรอบนะคะ อันนี้คือรอบที่สองที่เราเก็บแล้วเราจะปล่อยให้เขาตาย แต่ถ้าเขาสู้ชีวิตที่ออกมาแบบนี้เนาะ เราจะเอาไปไว้ใน greenhouse ยัดยัดไว้ จะได้กินอีกประมาณ นิดนึงเนาะก็ได้ประมาณกล่องเล็กๆอะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเนาะใครที่ยัง หัดปลูกพริก เหมือนเรานะคะ ก็ อยากใช้ก็ไป ดัดแปลงใช้ได้นะคะ นี่ดูเขาสู้ชีวิตมากเลย เนี่ยโอ้ย เขาก็กำลังสวยงามเนาะแต่ความหนาวเขามาไงคะ ความหนาวมาเยือนเขาอยู่ไม่ได้ พริกเขากำลังจะสวย เขาก็มีชีวิตเหมือนเราเนาะ อยากอยู่ก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำนะคะ ปลูกพริก ว่าเป็นยังไงสำหรับสไตล์สวนหลังบ้านนะคะ ใครที่จะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ใครที่ชอบ แบบเรา ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้ตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ